เซลล์อี๊ดนัมเบอร์วันสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์อี๊ดอีกแล้วนะคะ วันนี้เซลล์อี๊ดมาพร้อมกับรถรุ่นนี้เลยค่ะ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ ก่อนหน้านี้เซลล์อี๊ดนำเสนอ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เซลล์อี๊ดจะพาทุกท่านมาชมนะคะว่ารถสองรุ่นนี้ต่างกันตรงไหนบ้าง ตามเซลล์อี๊ดมาเลยค่ะ การปัดน้ำฝนรุ่นใหม่ค่ะทุกคน ล้อแม็กลมดำ แล้วปัดเงาด้านหน้าแบบนี้เท่สปอร์ตค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับสองฝั่งนะคะ พร้อมกับหุ้มหนังที่พวงมาลัยนะคะ เบาะหนังคูลแม็กนุ่มๆเลยค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่สนใจรถ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ คันนี้ราคา แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ แวะชมได้ที่โชว์รูมเลย เดี๋ยวเซลล์อีจัดโปรพิเศษนะคะ เดี๋ยวเซลล์อีทำแคมเปญแล้วก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะคะ ใครอยากรู้ก็ตามไปดูนะ ส่วนใครที่อยากรถที่อยากจะดูนะคะ รถตัวเต็มๆเลยหล่อๆแบบนี้เลยเชิญได้ที่โชว์รูมนะคะเซลล์อีทนัมเบอร์วันสวัสดีค่ะ